สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็ จะมา สอนท่านผู้ชมครับเกี่ยวกับการรักษาหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับใครที่เป็นปวดสะโพกร้าวลงขานะครับชาฝ่าเท้านะครับ เดินไกลๆไม่ได้ปวดนะครับเดินแล้วก็ต้องนั่งเดินแล้วก็ต้องหยุดนะครับวันนี้ครับผมจะมาสอนครับวิธีรักษานะครับเพื่อท่านผู้ชมนั้นใช้ชีวิต ได้เป็นปกตินะครับถ้าไม่ปกติอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีนะครับอ่ะอันดับแรกก่อนนะครับผมต้องพูดก่อนนะว่า ผมเป็นผู้ป่วยหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับแต่อาการของผมคือขั้นโคม่าครับก็คือนอนติดเตียงเลยครับประมาณสี่เดือนนะผมนอนติดเตียงนะครับ ขาผมลีบไปข้างนึงเลยนะครับแล้วก็นอนติดเตียงครับอยู่ประมาณสี่เดือนนะครับท่านผู้ชม ตอนนอนติดเตียงเนี่ยมันก็ปวดด้วยครับท่านผู้ชมมันไม่ใช่ว่านอนติดเตียงอย่างเดียวนะครับคือว่าเราปวดทรมาน มากๆเลยนะครับปวดแบบปวดถ้าใครไม่เป็นไม่รู้ครับปวดมากๆนะครับปวดแบบสุดๆอ่ะ มันปวดยิ่งกว่าปวดฟันกรามนะครับแล้วย้ายฟันกรามมาไว้ที่หลังกับขานี่คือความปวดนะครับปวดแบบทรมานมาก ทุกวินาทีเข้าออกที่ผมหายใจเข้าหายใจออกผมจะปวดตลอดเลยครับจะนั่งจะนอนท่าไหนก็ปวดครับ ยิ่งนั่งยิ่งปวดยิ่งยืนยิ่งปวดครับเพราะฉะนั้นเลยต้องนอนก็เลยติดเตียงนะครับ ตอนที่ไม่ปวดรู้สึกว่าจะมีอยู่ตอนเดียวครับตอนที่ผมนอนหลับไม่มีสติหลับนั่นแหละไม่ปวด แต่บางครั้งก็ปวดจนลุกขึ้นมาครับ ฟังแล้วอยากอยู่ไหมครับแบบนี้ ฟังไม่อยากอยู่เนาะตายซะดีกว่าครับโอ้โหมันทรมานมันทำอะไรไม่ได้ครับเป็นภาระให้กับครอบครัวนะครับ ชีวิตก็สิ้นหวังนะครับตอนนั้นทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งจนกระทั่งนะครับรักษาทุกทางทุกอย่างที่ในประเทศไทยมีรักษาผมไปหมดนะครับ ไม่หายครับ จนกระทั่งนะครับผมได้มาเจอกับท่าบำบัด ชุดนี้นะครับผมก็ทำตาม ทำอยู่หลายเดือนครับจนกระทั่งผมลุกขึ้นมาได้ครับ ลุกขึ้นมาได้ขาเริ่มหายลีบ เริ่มเดินได้ไกลขึ้นครับจนกระทั่งผมทำต่อเนื่องไปอีกจนสำเร็จผมหายครับกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมครับ กลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมครับทำงานได้เหมือนเดิมวิ่งเล่นอะไรเล่นกีฬาอะไรได้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม สุดยอดจริงๆนะครับผมจึงรีบนำท่านี้มาบอกท่านผู้ชม เผื่อที่ใครเป็นอยู่ เจอคลิปนี้ครับจะได้รักษาตัวเองจนหายนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูก่อนเลยว่าผมทำยังไงนะครับถึงหายนะครับมันจะมีท่านอนก่อนครับห้าท่าแล้วก็ต่อด้วยท่ายืน นะครับผมทำท่านอนห้าท่านี้ก่อนพอผมทำสำเร็จประมาณ สองถึงสาม เดือนผมเริ่มลุกขึ้นได้ผมจึงรีบทำท่ายืนต่ออีก สองถึงสาม เดือน แล้วผมจึงกลับมาเดินได้ นะครับ ไปดูท่านอนก่อนดูท่านอนทำก่อนดูครับท่านผู้ชม เอาละครับนี่คือท่านอนทำนะครับท่านผู้ชมนะครับมันจะมีห้าท่านะครับ จะเริ่มจากท่าที่หนึ่งก่อนนะครับ ท่าที่หนึ่งครับชันศอกขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าชันศอกนี้ค้างไว้ครับ ประมาณสามสิบวินาทีนะครับมันจะมีอาการปวดหลังหน่อยนะครับปวดเสียวหลังนะครับ อย่าเกร็งนะครับค้างไว้ประมาณสามสิบวินาทีนับหนึ่งถึงสามสิบ มากกว่านี้ก็ได้นะครับท่าที่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับ เอาละครับคราวนี้ท่าที่สองเนี่ยครับ ท่าที่สองเนี่ยให้เราเอามือประมาณนี้ครับณประมาณศีรษะนะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นครับสะดือเลยพื้นเล็กน้อยนะครับให้สะดือเลยพื้นเล็กน้อยค้างไว้สามสิบวินะครับท่านี้จะทรมานมากนะครับ ถ้าใครทำไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนก็ได้ครับหรือถ้าทำไหวก็ดีมากๆนะครับท่าที่สองนะครับ จะปวดมากนะจะสั่นเลยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าใครทนไม่ไหวก็ข้ามไปก่อนได้นะครับอ้าว แต่พยายามทำให้ครบจะดีนะครับ อ้าวท่าที่สามครับ ท่าที่สามนี่คนทำหายเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชม ให้เราตั้งเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งนะครับ ข้างไหนเอาไปไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปครับแล้วก็เขย่า เขย่าให้เข่าพยายามติดพื้นมากๆนะครับเขย่าไม่ไหวใช้มือช่วยเขย่านะครับ สามสิบครั้งครับท่านผู้ชมให้ได้สามสิบครั้ง อ่าพอครบสามสิบก็พอนะครับอ้าวต่อไปอีกข้างหนึ่งนะครับตั้งเข่านะครับข้างไหนไขว้นะครับก็พับเพียบลงไปนะครับแล้วเขย่าให้ได้สามสิบครั้งนะครับเวลาเขย่าอ่ะมันจะตึงตรงนี้นะครับ มันจะตึงมากๆถ้าใครทำดังกรึบได้จะโล่งเลยนะครับหลายๆคนทำท่านี้แล้วหายได้นะครับ สามสิบครั้งนะครับพอครบก็พอนะครับอ้าวท่าที่สี่ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับไปนอนชิดเตียงถ้าเตียงไม่มีเอาเก้าอี้มาครับแล้วก็เอาขาพาด ให้มันชิดตรงนี้นะครับ ใช้นิ้วนะครับชิดติดกันนะครับแล้วก็ดันหน้าขานะครับ ดันค้างครับหนึ่งสองสามดันอย่ากั้นลมนะครับดันค้างไว้อย่ากั้นลมหายใจนะครับ สามสิบวินาทีครับดันค้างไว้ให้กระดูกสันหลังมันยืดนะครับ อ่าพอครบสามสิบวิก็พอนะครับอืมนี่ก็คือท่าที่สี่นะครับ อ้าวต่อไปท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้ายละ ให้ท่านผู้ชมนะครับนั่งบนส้น นะครับนั่งบนส้นแล้วใช้นิ้วชิดติดกันแบบเมื่อกี้หันเข้าหากันนะครับ เอาไว้ที่เดิมครับคือเอาสันในมือไว้ที่ขอบเกงในใช้อุ้งมือดันหน้าขาอ่อนๆนะครับแรกๆจะเจ็บหน่อยนะครับ ดันครับให้แขนสองข้างตรงแนบลำตัวเห็นไหมแขนสองข้างตรงแนบลำตัวหลังแอนนะครับยกก้นขึ้นมาจากส้นครับ แล้วโยกไปข้างหน้าครับสามสิบครั้งนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเวลาโยกก็ผลักแขนลงไปข้างล่างด้วยนะครับเวลาโยกผลักแขนด้านล่างด้วยผลักแขนด้านล่างด้วยนะครับ พยายามทำให้หลังแอนๆนะครับอย่างเงี้ยครับโยกไป สามสิบครั้งนะครับ อ่าโยกให้ได้สามสิบครั้งนะครับแขนต้องตรงนะอย่าแขนงอนะครับโยกไป พอครบสามสิบครั้งก็พอครับ อ่าแค่นี้ครับห้าท่า ทำห้าท่าครบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะโล่งนะครับสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยเหมาะมากใครที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมทำได้นะครับพยายามทำให้ครบนะครับห้าท่านะถ้าท่าไหนไม่ไหวก็ข้ามไปนะครับโอเคครับนี่คือท่านอนทำนะครับ อ่านั่นแหละครับคือท่านอนทำทำทุกวันนะครับ ทำให้ครบนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะครับ แล้วท่านผู้ชมจะลุกขึ้นมาได้สำหรับคนที่ติดเตียงนะครับ พอคุณลุกขึ้นมาได้คุณก็รีบทำท่ายืนท่ายืนผมจะทำให้ดูต่อไปนี้นะครับ ถามว่าคนที่ไม่ติดเตียงทำได้ไหมท่านอนได้ครับคนที่ไม่ติดเตียงก็ทำได้ครับมันจะได้หายไวขึ้นนะครับเดี๋ยวผมทำท่านี้เสร็จผมจะอธิบายทั้งหมดรายละเอียดทั้งหมดให้ท่านผู้ชมเข้าใจท่านผู้ชมจะได้ระมัดระวังตัวและควรจะรู้ไว้ว่าอะไรควรไม่ควรทำนะครับอ่ะมาดูท่ายืนก่อนครับ ท่ายืนเนี่ยเราจะรักษาด้วยการยืนนะครับท่านผู้ชมยืนนะฮะแล้วก็ใช้การทำเนี่ยไม่นานหรอกครับ ไม่นานนะครับ ประมาณสัก อ่า ประมาณ สามสิบทีนะครับยืนครับอ้าขาออกสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับอ้าขาอย่างนี้เลยครับให้มันมั่นคงนะครับจากนั้นท่านผู้ชมนะครับใช้นิ้วนะครับ มือเนี่ยครับหันเข้าหากันนะฮะหันเข้าหากันนี้ครับแล้วนิ้วชิดติดกันแบบนี้ นะฮะพอหันเข้าหากันเสร็จปุ๊บให้เลื่อนลงไปครับ เลื่อนลงไปไว้ที่ง่ามขาทั้งสองข้างโดยใช้สันในมือเนี่ยไว้ที่ง่ามขาหรือขอบกางเกงในนะครับจากนั้นท่านผู้ชมครับเอามือขยุ้มกางเกงไว้เอามือขยุ้มกางเกงไว้กันลื่นครับแล้วย่อเข่าลง แล้วก็อยู่ท่านี้เห็นไหม ท่านี้ครับแขนจะต้องตรงทั้งสองข้างนะดันครับเพื่อที่จะดันแขนตรงเนี่ยเพื่อจะดันกระดูกสันหลังให้ยืดออกนะครับจากนั้นให้ก้มลงไปแล้วเข่าตึงครับเนี่ยพอก้มปุ๊บเข่าก็จะตึงทั้งสองข้าง นะครับแขนก็จะตรงแนบลำตัวทั้งสองข้างให้ท่านผู้ชมโยกสามสิบครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบนับไปเรื่อยครับให้ครบสามสิบครั้งนะครับพอครบสามสิบก็พอครับ แล้วก็ย่อเข่าแล้วก็ดันตัวเองขึ้น ในแต่ละครั้งที่ทำเนี่ยอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมกั้นลมหายใจเมื่อไหร่ท่านผู้ชมจะมึนหัวหน้ามืด แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในการทำเพราะฉะนั้นข้อแรกเลยคืออย่ากั้นลมหายใจอย่ากั้นลมหายใจนะครับ จำไว้ดีนะครับข้อต่อไปครับแขนต้องตรงเพราะเวลาคนทำท่าผมเนี่ยแขนจะเป็นอย่างนี้ครับทำครั้งแรกแขนจะงอครับจะมีช่องลอดออกไปเลยเวลาก้มไปเอาแขนงอเอาเข้าไปไม่ได้เหมือนกันครับตอนแรกๆผมก็แขนงอแต่พอฝึกไปนานๆเข้าครับ แขนจะตรงอัตโนมัติครับ นี่ครับแขนตรงซ้ายขวาแนบลำตัวเลยเห็นไหมแล้วก็โยกสามสิบครั้ง นะครับเวลาโยกให้ผลักแขนด้านหลังนะครับเวลาโยกลงให้ผลักแขนด้านหลังเวลาโยกลงให้ผลักแขนด้านหลังนะครับและอย่ากั้นลมหายใจและอย่ากั้นลมหายใจนะครับ ทำไปเรื่อยครับสามสิบครั้งอย่ากั้นลมหายใจนะครับผลักแขนด้านหลังแรงๆนะครับ อ่าสองข้อนะแขนต้องตรงอย่ากั้นลมหายใจนะครับทำให้ได้สามสิบครั้งนะครับ ย่อเข่าแล้วดึงกลับ <coughs> อ่ะคราวนี้เรามานั่งคุยกันนะครับ เวลาท่านผู้ชมทำนะครับ ท่านผู้ชมจะต้อง ผมจะแบ่งให้เป็นสามข้อนะท่านผู้ชมนะข้อที่หนึ่งแขนต้องตรงฝึกให้แขนตรงฝึกยังไงอะให้แขนตรงเหมือนผม ฝึกทั้งที่งองอนี่แหละครับฝึกแบบงองอนี่แหละ แล้วพยายามเพ่งไปที่แขนครับว่าแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงแขนฉันต้องตรงนะครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนฟังให้ดีนะครับทำตอนเช้า กลางวันเย็นก่อนนอน สี่เวลารอบละสามสิบครั้งถ้าไม่ไหวก็รอบละยี่สิบครั้ง ฝึกทุกวันให้แขนตรงข้อหนึ่งแขนต้องตรงนะครับข้อที่สองอย่ากั้นลมหายใจ ข้อที่สามให้ทำแรงๆผมจะไล่ทีละข้อนะข้อที่หนึ่งแขนตรงๆก็คือฝึกแบบนี้ทุกวันนะครับ พอท่านผู้ชมฝึกอย่างนี้ทุกวันนะครับเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนพอครบหนึ่งเดือนเมื่อไหร่แขนท่านผู้ชมจะตรงโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปหนักใจครับที่ว่าแขนไม่ตรงนะครับ มันจะเริ่มตรงเองโดยอัตโนมัตินะครับถ้าท่านผู้ชมฝึกจนครบหนึ่งเดือนนะครับ ข้อที่สองครับอย่ากั้นลมหายใจ คือเป้าหมายของผมที่ให้ท่านผู้ชมทำเนี่ยถ้าท่านผู้ชมทำท่าที่ผมสอนนี่นะโยกลงโยกลงนะแล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนตัวเมื่อไหร่ครับมันจะดังกรึบ ถ้ามันดังกรึบเมื่อไหร่ท่านผู้ชมหายครับ นี่คือเป้าหมายของเราก็คือทำให้ได้ยินเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนให้ได้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงเมื่อไหร่เสียงสวรรค์มาครับท่านผู้ชมจะหายเพราะฉะนั้นที่ผมไม่ให้กั้นลมหายใจก็เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมกั้นลมหายใจก็คือเหมือนท่านท่านผู้ชมเก่งนั่นเองครับ ถ้าเก่งและกั้นเนี่ยกระดูกสันหลังก็จะไม่เคลื่อนครับจะไม่ดังเหมือนกับนิ้วครับผมดึงนิ้วผมหักนิ้วนะผมเก่งไว้ไม่ดังแต่ถ้าเกิดผมไม่เก่งไม่กั้นนะครับ ดังไหมครับ ดังไหมครับดังทุกข้อเห็นไหมเนี่ยเพราะเราไม่เก่งไม่กั้นเพราะฉะนั้นหลักการเดียวกันครับอย่าเก่งอย่ากั้นเพราะเราต้องการให้กระดูกสันหลังนั้นมันดังนะครับข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับให้ทำแรงๆ ให้ท่านผู้ชมนั้นโยกแรงๆ โยกแรงๆครับท่าที่ผมทำเมื่อกี้แหละแต่โยกให้แรงครับแล้วผลักแขนด้านหลังให้แรงแรงเท่าที่สุดที่จะแรงได้ไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวหลุด ไม่หลุดแต่เจ็บอะเจ็บแน่นะครับเจ็บนั่นเจ็บแน่นะครับ ข้อที่สามเนี่ยเอาไว้ทำเมื่อเรามั่นใจแล้วว่าข้อที่หนึ่งเราผ่านแล้วข้อที่สองผ่านแล้วก็คือแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วเราจึงทำแรงๆในข้อที่สามซึ่งข้อที่สามเนี่ยเก็บไว้ทำในเดือนที่สองที่สามครับเพราะเดือนที่หนึ่งที่สองเราอาจจะฝึกอยู่ เราอาจจะกำลังจะฝึกให้มันได้อยู่ ถ้ามันทำได้สมบูรณ์แบบเมื่อไหร่เราค่อยทำแรงๆแล้วกระดูกสันหลังมันจะเคลื่อนได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าทั้งหมดก็สามข้อง่ายๆเลยนะครับคราวนี้ก่อนที่จะทำท่าผมเนี่ยผมจะต้องอธิบายท่านผู้ชมเข้าใจก่อนนะครับว่า ท่านี้มันเหมาะสำหรับคนที่เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้น สะโพกหนีบเส้นประสาท กระดูกทับเส้นอ่าฟังให้ดีนะครับ สามข้อนี้นะครับถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่ถ้าเกิดสามข้อนี้คุณหายแน่นอนนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะทำท่าผมเนี่ย เมื่อคุณเริ่มทำท่าผมแล้วเนี่ยคุณจะเจ็บปวดมากขึ้น <coughs> คุณฟังไม่ผิดนะครับ เมื่อคุณเริ่มทำท่าผมแล้วคุณจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นซึ่งหลายๆคนคิดว่ามาผิดทาง หลายๆคนคิดแบบนั้นแล้วก็เลิกทำไปเลยอันนี้โคตรน่าเสียดายจริงๆนะครับ จริงๆไม่ผิดทางครับแต่ท่านผู้ชมจะต้อง สู้กับความเจ็บปวดให้ได้เพราะว่าเวลาทำเนี่ยมันจะเกิดการก้มใช่ไหมซึ่งหมอก็บอกแล้วว่าห้ามก้ม เพราะการก้มจะทำให้เจ็บขึ้นถูกต้องครับหมอพูดถูกห้ามก้มครับมันจะเจ็บ แต่ในความเจ็บปวดนั้นเนี่ย เรามีการฝึกให้แขนตรงครับเมื่อแขนตรงมันจะไปค้ำยันกระดูกสันหลังครับ เมื่อแขนตรงเมื่อไหร่ความเจ็บปวดจะค่อยๆหายไปครับแล้วแขนจะเป็นตัวดึงและดันกระดูกสันหลังให้ยืดออกจากกันนะครับทำไมมันต้องยืดออกจากกันเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับทำไมมันต้องยืดออกจากกันนะครับ คือไอ้โรคที่เราเป็นอยู่เนี่ยตามทฤษฎีตามคำศัพท์ของแพทย์เขาเรียกว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ อ่าแล้วชาวบ้านก็จะไปเรียกต่างๆนานากันนะครับเช่น สลักเพชรจมสะโพกหนีบเส้นประสาทหมอนรองกระดูกทับเส้นคือจะเรียกไปต่างๆนานานะครับแต่จริงๆแล้วคือหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นอ่าเราฟังให้ดีนะครับตรงนี้สำคัญถ้าฟังให้ดีจะเข้าใจและจะระมัดระวังมันได้นะครับกระดูกคนเราข้างหลังมีหลายข้อมากครับแต่ละข้อมีวุ้นรองไว้ครับเพื่อให้กระดูกไม่ชนกันไอ้วุ้นตัวนี้แหละครับเขาเรียกว่าหมอนรองกระดูก นะครับมันนิ่มๆนะครับ คราวนี้มันชอบไหลออกมาครับมันชอบไหลออกมาจากกระดูกเราครับทั้งๆที่ว่ามันควรจะอยู่ตรงนั้นเพื่อให้กระดูกเราโค้งงอได้ มันสำคัญนะครับอย่าอย่าได้เฉือนอย่าได้ตัดมันทิ้งนะครับหมอนรองกระดูกนะครับมันแพงมากนะ คราวนี้มันชอบไหลออกไปครับ เวลาไหลก็มีสองแบบไหลแบบแรกคือปิ้นไหลแบบที่สองคือไหลไปทั้งยวงเอาทีละข้อเอาแบบปิ้นก่อนปิ้นรักษาง่ายครับถ้ามันปิ้นออกมานิดเดียวประมาณมิลหนึ่ง ทำท่าผมเลยครับประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้านานหน่อยประมาณเดือนหนึ่งหายเลยครับสำหรับคนที่ปิ้นนะครับแต่คราวนี้จะรู้ได้ไงว่าปิ้นนะ คือการปิ้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ หรือ เอ็กซเรย์เราจะเห็นเลยครับมันปิ้นออกมาจาก กระดูกสันหลังเรานิดนึงครับหมอนตัวนี้ปิ้นมันประมาณมิลสองมิลนะฮะมันจะไปโดนเส้นเลือดเส้นประสาทครับ เมื่อมันโดนเส้นเลือดเส้นประสาทเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าโดนเส้นประสาทก็จะมีอาการเจ็บปวดร้าวลงขาที่ผมบอกคือปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดในเบ้าก้นเหมือนมีลูกกลมๆอยู่ในก้นนะครับแล้วก็ร้าวลงขาเรื่อยๆชาฝ่าเท้าเดินไปกระเพกกระเพกเจ็บเดินก็เดินนั่ง นอนอะไรก็ตามจะรู้สึกเสียวแป๊บๆที่สะโพกครับมันจะปวดลงขาตลอดเวลานี่คือโดนเส้นประสาทถ้าโดนเส้นเลือดด้วยก็คือเลือดจะไปเลี้ยงขาน้อยครับ พอเลือดไปเลี้ยงขาน้อยเกิดอะไรขึ้นนะ ขาก็ชาดิไม่เชื่อเอามือขึ้นมาแล้วบีบไว้ไม่ให้เลือดเดินมือดิถ้าเลือดไม่ไปถึงมือถึงนิ้วมันก็ชาเหมือนกันครับมันไปโดนเส้นเลือดมันก็ทำให้เท้าเราชาและนี่ก็คือที่มาของคำว่าหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับกรณีที่ผมพูดตอนแรกเนี่ยคือการปิ้นมันรักษาง่าย แต่กรณีที่สองที่ผมจะพูดต่อไปนี้แหละที่ผมเป็นและหลายคนเป็นแล้วรักษาไม่หายนะครับก็คือการไหลออกไปทั้งยวงครับ คราวนี้มันไหลออกไปทั้งยวงเนี่ย คือหมอนรองกระดูกทั้งอันเนี่ยไหลออกไปครับแล้วไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทคือทับเต็มสมบูรณ์แบบเลยครับ แล้วมันก็กลับไม่ได้เพราะมันกลับไม่ได้เพราะอะไรเพราะกระดูกสันหลังเราปิดแล้วครับ มันกลับไม่ได้ครับ การที่มันจะกลับมาได้ก็ใช้ท่าผมที่สอนนี่แหละครับมันอ้าออกได้ครับกรึบพอมันอ้าออกปุ๊บมันจะย้อนกลับครับเพราะมันมีรากใยอยู่นะครับ พอหมอนรองกระดูกไหลกลับที่เดิมมันก็คลายเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็หายครับ แต่คราวนี้ฟังก่อนนะครับเมื่อมันไหลมาทับเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วเนี่ย อาการที่ปวดมันจะหนักครับคือมันทับเต็มที่ไงทับเส้นประสาทก็ทับเต็มที่เพราะฉะนั้นการปวดสะโพกในเบ้าก้นปวดก้นย้อยปวดสลักเพชรปวดหลังเนี่ยมันจะเพิ่มทวีคูณเป็นสองสามเท่าครับเพราะมันทับทั้งยวง เฉพาะเส้นประสาทนะครับแต่ส่วนมากทับสองเส้นครับทับเส้นเลือดด้วยคราวนี้ถ้ามันทับเส้นเลือดด้วยเนี่ยโอ้โหหนักเลยครับเพราะเท้าและขาของเราจะชาโดยที่เราไม่ค่อยรู้สึกครับ เราจะไม่รู้สึกเลยครับมันชาตื้อไปหมดเลยนะครับใส่รองเท้ารองเท้าหลุดไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ที่สำคัญมันจะทำให้ขาคุณเล็กลงเรื่อยๆครับมันจะรีบลงรีบลงรีบลงเพราะว่าเลือดไปเลี้ยงน้อยครับมันก็รีบลงรีบลงพิการพิการครับฟังไม่ผิดนะครับ ผมก็ผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับจึงรีบมาบอกท่านผู้ชมเอาละสิ่งที่ผมพูดให้ท่านผู้ชมฟังไปเนี่ยท่านผู้ชมน่าจะมองภาพออกแล้วนะครับว่าอ๋อหมอนรองกระดูกนี่เองส่งผลให้เราเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมมองภาพออกแล้วนะครับ แล้วมาดูกันครับว่า ฟังกันดีๆนะครับว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงไหลไปทับเส้นเลือดเส้นประสาทได้อะมันอยู่กับที่นี่ทำไมมันไหลออกไปอะฟังตรงนี้เข้าใจแล้วท่านผู้ชมจะปลอดภัยกับชีวิตนะครับ ตั้งใจฟังนะครับ คือไอ้หมอนรองกระดูกตัวนี้มันไหลออกมาได้ก็เพราะว่าเราเป็นคนทำให้มันไหลครับ เรานี่แหละครับเป็นคนทำให้มันไหลออกมานะครับ การที่ทำให้มันไหลออกมาได้ก็คือมีสามสาเหตุหลักๆนะครับหนึ่งยืนนานสองนั่งนานสามยกของหนักบ่อยๆ นะส่วนสี่เป็นการกระแทก ส่วนห้าเนี่ยผมบอกทีหลังเอาแค่สามข้อก่อน นั่งนานยืนนานข้อหนึ่งข้อสองนะ ถ้าผู้ชมทำงานอะไรก็ตามแล้วนั่งนานๆครับนั่งโคตรนานเลยเช่นนั่งหน้า นั่งทำบัญชีก็ได้นั่งหน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ทำงานเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นานๆนะครับหรือนั่งเย็บผ้านานๆหรือนั่งขับรถนานๆเช่นขับรถไปต่างจังหวัดนานๆหรือว่าพี่วินมอเตอร์ไซค์ขับมอเตอร์ไซค์บ่อยๆพี่วินแท็กซี่ ใช่ไหมที่นั่งบ่อยๆนะครับอะไรก็ตามที่นั่งบ่อยๆจะเป็นรถไฟก็ได้ รถทัวร์ก็ได้เครื่องบินหรือดำน้ำยานอวกาศ <laughs> นั่งนานๆนั่นแหละนะครับมีโอกาสเป็นนะครับคราวนี้ เราไปดูที่มันนานแค่ไหนถึงเป็นได้อะถ้าคุณนั่งนานวันหนึ่งนะสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับถ้าคุณนั่งวันหนึ่งนะสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับ ทุกวันติดต่อกันระยะเวลาสักห้าถึงสิบปีคุณเป็นครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นสำหรับคนที่นั่งนานนะครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังการนั่งนานนะครับอย่านั่งหลังค่อมแบบนี้ครับหลายคนนั่งหลังค่อมนั่งขับรถนั่งพิมพ์ดีดนั่งอะไรก็ตามนั่งหลังค่อมแบบนี้ครับเป็น ต้องนั่งหลังตรงครับนั่งหลังตรงแบบนี้ครับขยับไปครึ่งก้นแล้วนั่งหลังตรงครับอย่างนี้คุณโอกาสเป็นน้อยขอให้นั่งหลังตรงไว้นะครับ โอเคครับต่อไปคือยืนนานครับ คุณลองนึกดูที่ว่าอาชีพหรือกิจวัตรประจำวันอะไรที่ยืนนานครับเช่นช่างตัดผม ยืนนานใช่ไหมรปภยืนนาน พนักงานในห้างสรรพสินค้าก็มีกฎเลยห้ามนั่งเนี่ย ยืนนานแม่ค้าตามตลาดนัดยืนขายของนานเกินไปนะครับ คนพวกนี้ครับยืนวันหนึ่ง <coughs> นานๆเลยเลยสามชั่วโมง ต่อวันนะและสะสมครับห้าปีสิบปี อย่างนี้ครับเป็นแน่นอนครับหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นลองสังเกตดูครับจะเริ่มจากอาการปวดสะโพกปวดหลังนิดๆปวดสะโพกหน่อยๆแล้วก็ล้าลงไปในเบ้าก้นคราวนี้ลงขาแล้วครับปวดขาชาฝ่าเท้านี่คืออาการหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับและจะทวีคูณความรุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆถ้าคุณไม่เข้าใจมันคุณไม่รู้คุณไม่ระมัดระวังตัวคุณก็จะมานอนติดเตียงเหมือนผมนี่แหละครับ โอเคต่อไปครับยกของหนักบ่อยๆนะอะไรก็ตามที่คุณก้มไปยกบ่อยๆ ของสิ่งนั้นมันจะหนักแค่ครึ่งกิโลก็ตามนะแต่คุณยกทุกวันยกบ่อยๆโอกาสเป็นสูงถ้าคุณทำอย่างนี้ทุกวันเป็นระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปียังไงคุณก็ต้องเป็นอาชีพอะไรที่ต้องยกของบ่อยๆลองไปดูครับคนพวกนั้นจะมีอาการพวกนี้ครับปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังนิดๆนะครับ อ้าวต่อไปครับ โอ้ท่านผู้ชมรถไฟมา รถไฟมาท่านผู้ชมผมขอโทษทีนะรอรอให้รถไฟผ่านแป๊บนึงก่อนนะครับรถไฟมาครับแป๊บนึงนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมดูรถไฟมา ก็โทษทีนะครับรถไฟมาพอดี เออรอรถไฟไปแป๊บนึงครับ รถไฟแป๊บนึงนะ เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับเนาะ โอเคครับท่านผู้ชม <coughs> เมื่อกี้ผมพูดถึงตรงไหนแล้วล่ะ ผมพูดถึงตรงที่ว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ย ยกของหนักบ่อยๆใช่ไหมอ่า ต่อไป ข้อที่สามครับก็คือการกระแทก เฮ้ยผมคงจะถ่ายต่อไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูรถไฟก่อนแล้วกันนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะรถไฟนะเด็กเต็มตู้เลยนะ ก็จะมีคนที่มาขึ้นรถไฟนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะจะไปไหนผมก็ไม่รู้ล่ะนะแต่ก็พยายามวิ่งขึ้นรถไฟกันนะครับ ก็หลายๆหลายๆชีวิตนะหลายๆบุคคลนะจะต้องเดินทางนะครับท่านผู้ชม จากคนที่รักจากบ้านอันเป็นที่รักเพื่อไปทำงานนะครับ อ่าเพื่อไปทำงานเนาะ แล้วรถไฟจะจอดเนี่ยไม่เกิน ไม่เกินสิบนาทีหรอกครับท่านผู้ชมแล้วก็จะไปนะครับ เอ่อ ท่านผู้ชมจะเห็นว่าในช่องหรือว่าใน รถไฟเนี่ยนะจะมีเด็กเต็มเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าน้องๆเขาไปไหนกัน เห็นไหม จะเห็นว่าน้องๆไม่รู้ไปไหนนะครับ ไปไหนครับไปไหนกัน อันนี้ชื่อน้องอะไรอ่ะน้องพลอยไปไหนอ่ะ ไปไหนไปไหนกัน ไปพิษณุโลกโรงเรียนอะไรอ่ะ จากไหนเชียงใหม่เหรอ ไม่รู้น้องมาจากไหนกันนะ น้องมาจากไหนเชียงใหม่หรือเปล่า <laughs> น่าจะเป็นการทัศนศึกษาท่านผู้ชมนะทัศนศึกษาจากน้องๆโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ มาจากไหนครับ เชียงใหม่เหรอ โรงเรียนอะไร ฮะ มาจากโรงเรียนอะไร อุตรดิตถ์หรือว่าพิษที่ไหนอะ ลำพูนนะมาจากลำพูนนะผู้ชม จากน้องๆจากลำพูนกำลังไปเที่ยวพิษณุโลก อ่ะรถไฟก็เตรียมตัวครับ เหลืออีกคนเดียว อีกคนเดียวนะฮะให้สัญญาณละไฟ ธงธงแดงลงละอะไรธงเขียวนะครับ ธงเขียวสะบัดก็พร้อมจะไปแล้ว อ่าธงเขียวสะบัดแล้วครับรถไฟก็พร้อมจะไป โอ้ขบวนยาวมากเลยนะ กี่โบกี้ก็ไม่รู้อะ ยาวเฟ้ยเลย ก็มีน้องๆจากลำพูนเนาะ กำลังทัศนศึกษาครับท่านผู้ชม ไปเที่ยวพิษณุโลกกันนะ เด็กๆน่ารักเลยนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย อย่าลืมใส่แมสอย่าลืมใส่แมสอย่าลืมใส่แมสกันนะ อ้าวรถไฟเริ่มไปแล้วนะครับ เด็กๆก็ไปทัศนศึกษาครับ ส่วนเขาคงจะเหมาตู้โบกี้ประมาณสามตู้นะส่วนตู้หลังนี่เป็นประชาชนทั่วไปนะครับ ในสถานีนี่มีธงเขียวคอยโบกให้นะครับ อันตรายอันตรายอันตราย ไปครับ bye bye ไปแล้วโอเคมาเรื่องของเราบ้างนะครับคราวนี้ <laughs> เรื่องของเรา เมื่อกี้ผมพูดถึงอะไรเดี๋ยวนะท่านผู้ชมผมพูดถึงว่าการยืนนานเนาะต่อไปก็จะเป็นการ ยกของหนักใช่ไหม ยกของหนักใช่ไหมที่ผมพูดไปก็คือยกของหนักนะครับต้องระมัดระวังนะครับเรื่องยกของหนักบ่อยๆนะครับ อีกอันนึงคือการกระแทกครับท่านผู้ชมถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับเกิดการกระแทกนะท่านผู้ชมเช่น ตกจากที่สูงกระแทก รถล้มรถคว่ำเกิดการกระแทกนะครับหรือเล่นกีฬาผิดประเภทเกิดการกระแทกเกิดการเหลียวหลังที่แบบรวดเร็วเกินไป ไอ้ตรงนี้ก็สามารถทำให้เป็นหมอนรองกระดูกฉับพลันได้ต้องระมัดระวังนะครับต้องระมัดระวัง กีฬาอะไรที่มันเกิดการกระแทกเช่นบาสเกตบอลวอลเลย์บอลฟุตบอลตะกร้อพวกนี้นะเกิดการกระแทกบ่อยๆทำให้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นได้นะครับ อีกอันนึงครับสุดท้ายเลยคือการไอจามนะครับเวลาเราไอหรือเราจามแรงๆเนี่ยมันส่งผลให้เราเป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นโดยฉับพลันได้เพราะฉะนั้นเวลาท่านผู้ชมจะไอและจามแรงๆให้ท่านผู้ชมเอามือจับหน้าท้องไว้แล้วเกร็งแล้วค่อยไอค่อยจามอันนี้ช่วยได้ในระดับ นะครับโอเคนะอ่าคราวนี้ผมก็พูดไปครบแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นมันเกิดจากอะไร และอะไรทำให้มันเกิดท่านผู้ชมเข้าใจหมดแล้วท่านผู้ชมก็ ไประมัดระวังตัวเอากันนะครับในจุดนี้ นะครับ ส่วนวิธีรักษาที่ผมสอนไปท่านผู้ชมควรจะทำให้สำเร็จ อย่าลืมในช่วงแรกจะมีความเจ็บปวดในการทำมากให้อดทนนะครับอดทนอดทนอดทน ในการทำก่อนแล้วพอคุณเข้าสู่เดือนที่สองที่สามเมื่อคุณฝึกท่าผมครบกระบวนการปุ๊บถูกต้องปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มรักษาตัวเองคราวนี้พอมันเริ่มรักษาตัวเองเมื่อไหร่เนี่ย มันจะส่งผลให้ท่านผู้ชมดีขึ้น นะครับอ่ะ คราวนี้ ถ้าท่านผู้ชมขาดกำลังใจ ขาดความมั่นใจ ในการรักษา ผมให้ท่านผู้ชมนะครับอ่านคอมเมนต์ใต้คลิปครับใต้คลิปนี้แหละคลิปไหนก็ได้ที่เป็นของผมนะท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีบุคคลหลายคนนะครับที่นำคลิปผมเนี่ยไปทำไปฝึก แล้วอาการดีขึ้นใครทำสำเร็จก็หายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิม อ่านคอมเมนต์นี้เยอะๆครับแล้วท่านผู้ชมจะมีกำลังใจที่อยากจะรักษาตัวเอง อ่าโอเคไหม ใครชอบรายการนะครับอย่าลืมนะครับ คุณสามารถสนับสนุนรายการดีๆของผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับใครเล่น YouTube เก่งๆที่ YouTube นั้นก็มีปุ่มรูปหัวใจครับปุ่มขอบคุณกดปุ่มขอบคุณครับแล้วซื้อคอมเมนต์ให้ผมได้สี่สิบบาทขึ้นไปขอบคุณทุกท่านนะครับ ง่ายๆเลยครับถ้าสนับสนุนรายการนะครับสำหรับคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหาย ผมดีใจด้วยนะครับผมดีใจทุกคนด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะตอบแทนผมก็เนี่ยครับตามหมายที่บัญชีนี้นะครับก็สามารถตอบแทนผมได้แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้ท่านผู้ชมประสบความสำเร็จในการรักษานะครับอ่ะ ก่อนจะจากกันไปครับท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้ชม ทำไม่ดังสักทีเฮ้ยผมทำมานานแล้วมันไม่ดังสักทีเลยทำไงดีอ่ะท่านผู้ชม ลองส่ายสะโพกดูก่อนนะ ลองส่ายสะโพกดูผมก่อนไปนะก่อนจากกันผมจะทำท่าส่ายสะโพกให้ดูก่อนนะครับให้ท่านผู้ชมทำท่าที่ผมสอนนี่แหละครับเอามือขยุ่มไว้ใช่ไหมย่อลงไปใช่ไหมแล้วก็ หลังตรงแขนตรงสะโพกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมแขนต้องตรงนะหลังต้องตรงนะ ให้ท่านผู้ชมส่ายก้นครับส่ายซ้ายขวาอย่างนี้ครับดันค้างไว้นะดันค้างไว้ก่อนนะครับแล้วก็ส่ายซ้ายขวาครับ พอส่ายซ้ายส่ายขวาปุ๊บให้มันรู้สึกคอนๆนะครับให้มันรู้สึกคอนๆเสียวๆนะ สักพักหนึ่งครับท่านผู้ชมก็หยุดแล้วก็โยกครับอย่างนี้จะดังง่ายขึ้นครับเนี่ยดังง่ายขึ้นครับถ้าท่านผู้ชมทำเสียงกระดูกสันหลังเคลื่อนดังกึ๊บเมื่อไหร่โอ้มันจะโล่งทันทีครับเนี่ยผมดังนะเนี่ย กึ๊บ อ่า ผมโล่งเลยครับผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันเบามันโล่ง สุดท้ายก็คือถ้าเกิดทำแล้วหายแล้วเนี่ย เราควรทำต่อไปไหม ควรทำครับ ท่านผู้ชมหายไปแล้วก็ตามนะครับท่านี้มันจะคอยทำให้ท่านผู้ชมนั้นมีสรีระที่ตรงขึ้นกระดูกลั่นง่ายขึ้นทำอะไรมันก็จะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นควรทำต่อไหมควรทำครับเผื่อ เผื่อว่าเราเผลอไปยกของหนัก ไปกระแทก หรือไปเผลอนั่งนานยืนนานอีกมันกลับมาเป็นอีกท่านผู้ชมก็ใช้ท่าผมอีกก็หายเพราะฉะนั้นควรทำ ควรทำอย่างยิ่ง เอาละครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับขอท่านผู้ชมนั้นช่วยแชร์หน่อยนะครับ แชร์คลิปนี้ครับส่งตรงไปยังผู้ป่วยที่เขาเป็น เขาจะได้รักษาตัวเองหายโดยที่เขาไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวไม่ต้องเดินทางไปรักษาที่ไหนด้วยนะครับช่วยแชร์หน่อยครับได้บุญด้วยกันนะคุณได้บุญผมก็ได้บุญช่วยแชร์วิดีโอนี้ไปสู่คนป่วยที่เขาไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ กับจ่าพันธ์วิโรจน์ สวัสดีครับ
Deep within, here we go.